สวัสดีจ้า มากินขนมจีนนะจ๊ะนี่ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องเลยนี่ กินกับมันหมี่เจเจ วันนี้วันหยุด ไม่ได้เขียนคิ้วไม่ได้แต่งหน้า <laughs> คิ้วบ่มีเด้อมื้อนี้จ้ะ อืม มันหนีเข้ามาอีก มองไม่เห็น มองไม่เห็นเห็นครึ่งเดียว เห็นว่ามีครึ่งเดียว ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
รอบนี้ไม่มีทีนไก่ เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดฟ้าวๆนะ เฮ็ดแบบว่า ฟ้าวๆตอนหิวนะ ใส่แต่ลูกชิ้นปลา ใส่ลูกชิ้นปลาลอย อืม เผ็ดไหม
ฮะ ไม่
เผ็ดไหม อืม กัดขนคิ้วนะ อืม กันคิ้วเองไหมจ๊ะ บางที วันนี้ตัดขนคิ้วออก คิ้วยาวโพดนะ ก็เลยเป็นแบบ อันนี้ก็สิวขึ้นเด้นี่ สิวขึ้นขี้หมองคิ้วพอดี <laughs> วันนี้วันหยุด ลมๆข้างนอก อืม ลมมากเลยเนาะ
อืมอืม
คือหนาวปีใหม่คือว่า อร่อยนะมัด
มา
ไม่ได้กินโดนหรออร่อยไหม
อะไร
อ๋อ ลูกชิ้นปลาลอย อืม เจ้าเที่ยง อืม เติมน้ำไหม เติมน้ำไหม อร่อยเนาะ เสียว นัว หมดไหม อืม ผักกับพี่แม่ง ผักปลอดสารพิษ <laughs> ไม่แม่ง กินได้ อืม อร่อยเนาะ น่าจะไม่อิ่ม อิ่มไหม เติมเส้นอีกนิดนึง อืม อืมเหนียวกินหมดเลยเหรอ อืม หมดแล้ว <laughs> เจ๊หมดไหม อืม เดี๋ยวไปเติมเส้นอีกก่อน บ่อิ่มจ้ะ <laughs> ไปเติมเส้นก่อนนะ สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย <laughs>